iPhone XS ยังใช้ได้ไหมในปี สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วเพื่อนๆตัดสินใจกันเอาเองว่ายังน่าใช้อยู่ไหม เริ่มแรกเลยพอร์ตชาร์จเขายังเป็นแบบ Lightning ใครเปลี่ยนไปใช้ Type C แล้วอาจจะลำบากหน่อย ถ้าใช้ iPhone ที่ใช้ Lightning อยู่อันนี้ใช้งานต่อได้เลย iPhone XS นี้ก็ยังสามารถอัปเดต iOS ล่าสุดได้ณวันที่ถ่ายเป็น iOS สิบแปดจุดห้า ระบบการปลดล็อกของเขาเป็นแบบ Face ไอ ดี ปัจจุบันล่าสุดนี้ตัว iPhone รุ่นใหม่ก็ยังเป็นสแกนหน้าอยู่ ใครอยากลองเปลี่ยนมาใช้ iPhone นะครับรุ่นนี้ก็น่าสนใจ นี้เราก็ใช้งานใน ไลน์ กันเป็นหลักใช่ไหมครับ iPhone เจ็ด ตอนนี้จะไม่สามารถใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ได้แล้วส่วนใครดูรุ่น XS อยู่นะครับสามารถใช้งานได้ ไปเป็นในเรื่องของโซเชียลมีเดียไทฟีดเลื่อนต่อต่อหรือว่า Facebook ใช้งานได้ไม่มีปัญหาเลย ไม่มีรุ่นไหนดีที่สุดนะครับ รุ่นไหนเหมาะกับการใช้งานเราที่สุดต่างหากเพื่อนอาจจะเห็นข่าวนะครับว่า YouTube ในตอนนี้ที่กำลังจะอัปเดตใหม่นะครับ iPhone เจ็ด ไม่สามารถโหลดได้แล้ว บ้านไหนนะครับที่มีน้องๆเด็กประถมนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นที่ดีเหมือนกัน อย่างแอป ChatGPT นี้สามารถใช้งานในการค้นหาความรู้ข้อมูลต่างๆ ได้รวดเร็วครับ เพราะว่ากันว่าจะมาแทน Google iPhone XS เครื่องนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยครับเดี๋ยวนี้การเป็นครีเอเตอร์นะไม่ได้ยากแล้วนะครับทุกคนในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับก็สอนตัดคลิปสอนอะไรกันเยอะแยะมากมาย iPhone XS เครื่องนี้นะครับก็สามารถใช้ตัดงานได้ก็ render ได้รวดเร็วครับก็ขึ้นอยู่กับสเกลงานนะครับแล้วก็สิ่งที่เราทำด้วยงานใหญ่มากก็คงไม่มีใครใช้ iPhone XS ถูกต้องไหมครับนอนในรุ่นนี้แอดมินมองว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ดีไปเรามาดูเรื่องเกมกันว่าเล่นได้ไหมวันนี้เราก็เลือกเป็นเกมมหาชนตลอดกาลนะครับก็คือเกม อาร์ โอ วี นั่นเองเรื่องความร้อนเราจะพูดว่าร้อนหรือไม่ร้อนไม่ได้วันนี้ต้องวัดให้เห็นตอนเล่นอยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่ง นะครับเกมมาแล้วเดี๋ยวมาดูในเกมกันว่าเป็นยังไงบ้างมาในเกมนะครับอุณหภูมิก็คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นมาประมาณ หนึ่ง องศาครับ frame rate นะครับก็วิ่งอยู่ที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ ตลอดนะครับไม่มีตกแบบเยอะๆนะครับอุณหภูมิหลังจบเกมเป็นยังไงดูกันภูมิพอๆกับก่อนเล่นเลยนะครับว่าช่วงแรกของเรามีการโหลดทรัพยากรเยอะนะครับเครื่องอาจจะร้อนเพิ่มขึ้นเยอะด้วย setting ที่เราปรับนะครับก็ปรับสุดทุกอย่างอุณหภูมิที่ฝาหลังก็ใกล้เคียงกันครับ สามสิบเจ็ดจุดหก ไปเรามาเล่นเกมที่กินทรัพยากรโหดขึ้นดีกว่าก็คือเกม พับจี Mobile นั่นเองครับนี่เราจะไม่ได้ปรับสุดนะครับปรับที่เกมเขาแนะนำเล่นได้ลื่นไหลนะครับไม่มีสะดุดเลยการโหลดฉากก็เร็วครับใครเป็นสายจริงจังเกมเมอร์นะครับอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ว่าพอเล่นได้ไหมเล่นได้ดีเลยครับเรียบร้อยนะครับโดนยิงตายไปเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิหลังเล่นกันเล่นเกมนี้ต่อจากเกม อาร์ โอ วี เลยนะครับอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสอง องศา ซึ่งจะร้อนกว่าเกม อาร์ โอ วี ที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับส่วนการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเครื่องนี้เขาก็รองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยจากที่ทำงานหรือว่ากลับจากโรงเรียนวางแปะชาร์จได้เลยเจนี้สะดวกจริงนี่เราไม่พูดถึงเรื่องสเปคเลยนะครับโฟกัสที่การใช้งานหลักๆของทุกคนทุกคนคิดยังไงครับ iPhone XS ยังน่าใช้ไหมในปี สองพันยี่สิบห้า